นายจอห์นสันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และต้องนอนโรงพยาบาลเป็นเวลาหนึ่งเดือน เขาสูญเสียความทรงจำและลืมบางสิ่งบางอย่างไป เขาไม่มีครอบครัว และหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือน ในที่สุดเขาก็ได้กลับบ้าน เขาไปบนถนนสายที่เขาอยู่ แต่ก็จำไม่ได้ว่าบ้านหลังไหนคือบ้านของตัวเอง คุณเดาได้ไหมว่าบ้านหลังไหนเป็นของเขา บ้านหลังนี้สนามหญ้าได้รับการตัดอย่างดี แต่คุณจอห์นสันอาศัยอยู่คนเดียว ดังนั้นบ้านของเขาจึงต้องเป็นอีกหลังหนึ่ง ในวันจันทร์ นักเรียนม.ปลายคนหนึ่งชื่อลิลลี่หายตัวไป พ่อแม่ของเธอโทรแจ้งตำรวจเมื่อลูกสาวไม่กลับมาจากโรงเรียน หลังจากได้รับสายจากอาจารย์ใหญ่ นางอีแว่นอาจารย์ใหญ่กล่าวว่าลิลลี่ออกไปก่อนคาบเรียนสุดท้าย เธอไม่สบายจึงขออนุญาตกลับบ้าน ฉันโทรหาพ่อแม่ของเธอ และพวกเขาก็อนุญาต เธอทิ้งผ้าพันคอไว้ที่นี่นายริชาร์ดครูสอนดนตรีกล่าวว่าเธอเข้าเรียนวิชาของผม แต่สังเกตว่าเธอรู้สึกไม่ค่อยสบาย นางเดวิสบรรณารักษ์ของโรงเรียนกล่าวว่าฉันเห็นเธอตอนที่เธอมาที่ห้องสมุดเพื่ออ่านหนังสือหลังเลิกเรียน แต่หลังจากนั้นฉันไม่ได้สนใจเธอมากนัก ใครควรถูกจับกุมเพื่อการสอบสวนเพิ่มเติม นางเดวิสเป็นผู้น่าสงสัย ถ้าลิลลี่ขอกลับบ้านก่อนคาบสุดท้าย แล้วเธอจะไปห้องสมุดหลังเลิกเรียนได้อย่างไร และมีผ้าพันคอของลิลลี่อยู่ในห้องอาจารย์ใหญ่ หมายความว่าลิลลี่อยู่ที่นั่นจริง ดังนั้นเธอจึงไม่น่าสงสัย คืนหนึ่งเจนนี่ออกไปข้างนอกและโดนซอมบี้กัด แต่พอวันรุ่งขึ้นเธอกลับตื่นขึ้นมาอย่างสบายดี มันเป็นไปได้ยังไง ลองสังเกตปฏิทินที่ผนังสิ มันคือวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ซึ่งหมายความว่าคืนก่อนหน้านั้นเป็นวันฮาโลวีน ดังนั้นมันจึงไม่ใช่ซอมบี้จริงๆ แต่เป็นคนที่แต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง แต่ก็น่ากลัวอยู่ดีนะ ลิซซี่กำลังเดินอยู่ในป่า แต่มันเริ่มมืดแล้ว เธอจึงต้องรีบออกไปให้เร็วที่สุดก่อนที่สัตว์ป่าจะออกมาล่าเหยื่อ เธอมาถึงทางแยก แต่ไม่มีถนนไหนที่ดูปลอดภัยเลย ถ้าเธอไปทางเหนือ เส้นทางจะพาเธอไปที่หลุมดำขนาดยักษ์ที่พร้อมจะกลืนเธอเข้าไป ถ้าเธอไปทางทิศใต้ เธอจะสะดุดลงไปในทะเลสาบที่เต็มไปด้วยฉลามวาฬตัวใหญ่ ถ้าเธอไปทางทิศตะวันตก เธอจะลงเอยที่ขอบหลุมขนาดยักษ์ที่พื้นดินไม่สามารถข้ามได้ ถ้าเธอไปทางทิศตะวันออก เธอจะไปยังภูเขาสูงเสียดฟ้า ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะปีนข้ามได้ ลิซซี่ควรเลือกทางไหนเพื่อออกจากป่าโดยเร็วที่สุด เธอจำเป็นต้องไปทางใต้ เพราะฉลามวาฬไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ พวกมันจะให้ลิซซี่ว่ายน้ำข้ามทะเลสาบไปได้โดยไม่มีปัญหา ว่าแต่ฉลามวาฬอาศัยอยู่ในมหาสมุทรไม่ใช่ทะเลสาบไม่ใช่เหรอ คืนหนึ่งเนลตื่นขึ้นมาในปราสาทเก่าที่น่ากลัว เธอได้ยินเสียงใครบางคนกำลังเข้ามา เธอจึงรีบวิ่งหนี และจู่ๆเธอก็วิ่งไปเจอทางตัน ตรงนั้นมีประตูอยู่สามบาน แต่หลังประตูแต่ละบานมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวซ่อนอยู่ หลังประตูบานแรกมีฝูงซอมบี้ หลังประตูบานที่สองมีมนุษย์หมาป่า และหลังประตูบานที่สามมีแวมไพร์ที่กำลังรอขย้ำคอเธอ เธอควรเลือกทางไหนเพื่อเอาชีวิตรอด เนลควรหนีออกไปทางประตูที่สอง เพราะมันไม่ใช่คืนพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นมนุษย์หมาป่าจึงไม่เป็นอันตราย อลิสนักล่าสมบัติหลงทางในป่า หลังจากเดินวนไปมาสักพัก เธอก็เห็นหินก้อนใหญ่ตรงกลางทางแยก มีรหัสประหลาดประหลาดสลักอยู่ คุณสามารถไขรหัสและช่วยเธอหาทางออกจากป่านี้ได้หรือไม่ หากอลิสพลิกก้อนหิน หรือแค่พลิกข้อความกลับหัว สัญลักษณ์ของรหัสจะกลายเป็นคำว่า South หรือทิศใต้ ดังนั้นเธอจึงควรออกไปทางทิศใต้ ในวันฝนตกวันหนึ่ง คุณนายปาเมอร์กลับบ้านหลังเลิกงาน เพื่อนบ้านเดินผ่านเธอไป และแวะคุยกับเธอเล็กน้อย จากนั้นเธอจึงได้รู้ว่ามีคนเห็นลูกสาวคนหนึ่งของเธอ แอบไปออกเดทในร้านกาแฟ ทั้งที่ลูกสาวทั้งสามของเธอถูกกักบริเวณ และไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ เมื่อเธอถึงบ้าน เธอจึงถามลูกสาวว่าพวกเธอทำอะไรกันบ้าง แม็กบอกว่าหนูอ่านหนังสือเตรียมสอบในวันพฤหัสบดี อลิสบอกว่าหนูทำสวนอยู่ข้างนอกทั้งวัน และเนลบอกว่าหนูทำความสะอาดห้อง ได้ฟังแล้วเธอก็รู้ทันทีว่าใครโกหก แล้วคุณล่ะ อลิส เพราะวันนี้ฝนตกทั้งวัน มันจึงไม่น่าจะเป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการทำสวนเลยนะ ผมว่า ผู้หญิงคนหนึ่งมีลูกสาวสามคน ได้แก่วิลโล เมโด และบรูค เธอกำลังจะมีลูกสาวเพิ่มอีกคน คุณคิดว่าเธอจะตั้งชื่อลูกสาวว่าอะไร ระหว่างออโรรา อลิสัน หรือเทสซา ดูเหมือนว่าเธอจะตั้งชื่อลูกสาวโดยเกี่ยวกับธรรมชาติ ดังนั้นลูกสาวคนที่สี่ของเธอน่าจะเป็นออโรรา แต่ถ้าเป็นเด็กผู้ชาย น่าจะชื่อสกายหรือฟอเรสต์นะ ใกล้ถึงวันงานเต้นรำแล้ว เดวิดและโลแกน เพื่อนสนิทสองคนอยากชวนผู้หญิงคนเดียวกันออกเดท ทั้งคู่จึงตัดสินใจถามเพื่อนสนิทของรูบี้ว่ารูบี้ชอบใครมากกว่ากัน เธอคนนั้นไม่อยากบอกความลับของเพื่อนสนิท จึงได้บอกคำใบ้ว่ารูบี้ชอบอริกาโนแต่เกลียดมิ้นท์ สีโปรดของเธอคือสีน้ำเงิน แต่ไม่ชอบสีเขียว ในเวลาว่างเธอชอบทำสวน แต่ไม่เคยสนใจการทำความสะอาดเลย สัตว์ที่เธอชอบคืออัลปาก้า แต่เธอกลัวลามะ สรุปแล้วรูบี้ชอบเด็กผู้ชายคนไหน จำไว้ว่าเธอบอกเป็นคำใบ้ ดังนั้นจึงควรมองหารูปแบบให้เจอ โดยทุกสิ่งที่รูบี้ชอบในคำภาษาอังกฤษจะขึ้นต้นและลงท้ายด้วยอักษรตัวเดียวกัน เมื่อพิจารณาแล้วรูบี้จึงน่าจะชอบเดวิดมากกว่า โอลิเวอร์ไม่เก่งเรื่องการจัดกระเป๋าเลย ทุกครั้งที่เขาไปที่ไหน เขาจะหยิบของที่ไม่จำเป็นไปด้วยเสมอ ดังนั้นเขาจึงต้องการความช่วยเหลือจากคุณ ครั้งนี้เขาจะเดินทางไปทำธุรกิจและพักในโรงแรม ดังนั้นอะไรคือสิ่งที่เขาไม่จำเป็นต้องพกไปด้วย ไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าเช็ดตัว เพราะโรงแรมมีไว้ให้แขกอยู่แล้ว นี่คือเป้สะพายหลังที่บรรจุสิ่งของที่โอลิเวอร์แพ็คไว้สำหรับทริปตั้งแคมป์ในป่ากับเพื่อนๆ อะไรที่เขาไม่ควรเอาไปด้วย ไดร์เป่าผม เพราะในป่าไม่มีไฟฟ้า และกระเป๋าเดินทางใบสุดท้ายที่เราจะมาดูคือกระเป๋าเดินทางที่โอลิเวอร์แพ็คไว้สำหรับทริปพักผ่อนหนึ่งสัปดาห์ที่สเปน อะไรที่เขาไม่จำเป็นต้องใช้ ดูพยากรณ์อากาศในแล็ปท็อปของเขาสิ และมันบอกว่าแดดจัด และเขาจะเอาร่มไปด้วยทำไม เขาไม่ต้องเอาไปด้วยหรอก เอสเม่กำลังเดินเล่นในป่าและหลงทาง เธอพบบ้านของแม่มด เธอจึงเดินเข้าไปเล่นกับแมว และขอให้แม่มดพาเธอกลับบ้าน แม่มดกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมคาถาใหม่ เธอตกลงที่จะพาเอสเม่กลับบ้าน แต่เอสเม่ต้องช่วยเธอก่อน เธอมีหินวิเศษหนึ่งก้อน และหินปลอมอีกสิบเอ็ดก้อน หินทั้งหมดดูเหมือนกัน แต่ก้อนของจริงจะหนักกว่า แม่มดมีตาชั่ง แต่ตาชั่งนั้นสามารถชั่งได้ถูกต้องแค่สามครั้งแรกเท่านั้น เอสเม่จะหาหินวิเศษของจริงจากช่างเพียงสามครั้งได้อย่างไร เธอควรแบ่งหินออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มละสี่ก้อน ก่อนอื่นเธอควรชั่งน้ำหนักสองกลุ่มแรกก่อน สมมุติว่าทั้งสองกลุ่มมีน้ำหนักเท่ากัน ดังนั้นหินของจริงจะอยู่ในกลุ่มที่สาม จากนั้นก็แบ่งกลุ่มที่สามออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละสองก้อน แล้วชั่งน้ำหนัก กลุ่มที่หนักกว่าแสดงว่าหนึ่งในนั้นเป็นหินจริง ดังนั้นครั้งที่สาม เธอจึงชั่งแค่สองก้อนนั้น หากในการชั่งครั้งแรกพบว่ามีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมีน้ำหนักมากกว่า เอสเม่ควรนำก้อนนั้นมาชั่งแบบเดียวกันกับหินในกลุ่มนั้น เอาล่ะ มาสนุกกับอีโมจิกันสักหน่อย ฉันจะแสดงอีโมจิหลายแบบให้คุณดู และคุณต้องทายชื่อหนังกัน น่าสนุกไหมล่ะ นี่คือตัวอย่างแรก มันคือตำนานแห่งนาเนีย เป็นหนังที่เยี่ยมจริงๆ คุณเดาถูกไหม นี่คือเรื่องต่อไป คุณเดาหนังเรื่องนี้ออกไหม ข้อนี้อาจจะง่ายไป เพราะมันคือไททานิก แล้วข้อนี้ล่ะ Boss Baby นั่นเอง โอเค ฉันเหลืออีกแค่สองข้อ แล้วเรื่องนี้ล่ะ มันคือเจ้าหนูพ่อครัวจากเรื่องราตาตุย โอเค ข้อสุดท้ายอาจยากหน่อย แต่ฉันเชื่อว่าคุณตอบได้ แค่คิดนอกกรอบนิดหน่อย ไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะ มันคือ Wonder Woman นั่นเอง เก่งมากๆ บ๊ายบายนะ